ดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ หรือว่ายายหน่อยค่ะ น้องใหม่ค่ะ น้องใหม่ค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตทำคลิปในแนวที่ตัวเองประกอบอาชีพนะคะ คือเราเป็นแม่ค้าขายปลานะคะ ทุกคนค่ะเราก็ ขอนำเสนอค่ะ ช่วงนี้เราอยู่ที่ตลาดค่ะขอนำเสนอแต่ว่าแต่ว่าขอนำเสนอปลาค่ะ ทุกคนค่ะ ปลาที่เราขายที่ยายสำราญขายนะคะ ทุกคนค่ะเป็นอาชีพของเราค่ะ อาชีพของเราขายปลาค่ะแม่ค้าตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ทุกคนค่ะ เราขายปลาค่ะทุกคน อันนี้เนื้อปลาตองกรายนะคะ ทำแล้วก็ใส่ถุงไว้ค่ะ <laughs> จะได้ลมไม่เข้าเนาะ <laughs> เราก็ขายปลาเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ อยู่ที่ตลาดนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ขายปลาค่ะ ร้านเราจะขายปลาน็อกนะคะ ทุกคนค่ะ ร้านของยายสำราญนี่ขายปลาน็อกค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ปลาหมักเราก็ขายจ้ะทุกคนค่ะ ปลาหมักก็ขายเนาะ ปลาที่เราขายนี่ค่ะ ปลาปึ่งปลาในปลาอะไรก็แล้ว แต่ปลายี่สกที่เราขายนี่ค่ะ เราก็ทำมานำมาหมักขายเนาะ แปรรูปหลายๆแบบค่ะทุกคนค่ะ ปลาตัวใหญ่เราก็ตัดชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ลูกค้าจะได้เอ่อมีกำลัง ซื้อกำลังจับจ่ายใช้สอยค่ะ ถ้าเป็นตัวเป้งๆใหญ่ๆตัวละเจ็ดโลแปดโลห้าโลหกโลเงี้ยลูกค้าก็บางคนก็ไม่ไหวเนาะนอกจากเอาไปทำขายหรือไม่ว่าเอาไปทำเอ่องานจัดการจัดงานไปเลี้ยงคงเลี้ยงแขกเงี้ยก็ใช้ตัวใหญ่ได้อยู่ค่ะ แต่ว่า คนธรรมดาทั่วไปที่เอานำไปประกอบอาหารไม่ได้ซื้อได้ขายก็ต้องใช้ตัวเล็กชิ้นเล็กค่ะ เราก็ทำไปให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ รายงานตัวแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคน <laughs>